โอ้มองไม่เห็นทางเลย จะอยากกินอะไรเบอร์นั้นเนี่ย พี่น้องเบิ่งหน่อไม้ หนึ่งหน่อ สองหน่อ สามหน่อ สวัสดีพี่น้องป้องปาย สวัสดีพี่ๆน้องๆทุกท่านนะครับ วันนี้บ่าววี ลงมาก็ เจอแดดร้อนเนาะ พอลงมาสาย กำลังคิดว่าจะทำอะไรกินดี ก็นึกถึงได้ว่า จะอยากจะกินแกงหน่อไม้ เพราะเห็นหลายคนทำคลิปแกงหน่อไม้ บ่าววีก็จะเลยไปหา หน่อไม้มาแกงนะครับ เห็นภูเขายอดโน้นไหม โน่นบ่าววีจะไปโน่นเนี่ย แต่ คงจะเดินไม่ไหว ก็คงจะขับรถไปนะครับ จะไปหาหน่อไม้นะครับ เป็นกำลังใจให้บ่าววีด้วยว่าจะหาหน่อไม้ได้ไหมวันนี้นะครับ แต่ว่าจะไปกับนี่เจ้าขาวคู่ใจนี่แหละ เพราะคงเดินไปไม่รอด นะครับ ข้าวเหนียวไว้ทำข้าวเบือ <laughs> อันนี้เป็นชุดผู้ไทยนะกลัวเขาไม่รู้ว่าเป็นผู้ไทยดูสิสองชั้นสองชั้น สองตัว ตัวนี้เป็นของคุณแม่บ้าน เขาไม่ค่อยได้ใส่ผมก็เอามาใส่ จะเข้าป่า กลัวไม่รู้ว่าเป็นผู้ไทย <laughs> เก็บข้าวกากก่อนพี่น้อง บางคนจะไม่ค่อยเก็บเนาะ อะไรที่มันทำเข้าปากตัวเองเนี่ยผมพยายามจะคลีนมากๆเลยคือจะ ดูแลเรื่องนี้มาก เราต้องเลือกสรรสิ่งที่ดีที่สุดให้กับตัวเรา สิ่งที่ดีที่สุดแต่ไม่ต้องแพง ทำได้ไหม เนาะ จริงๆแล้วของดีอยู่ใกล้ตัวเยอะแยะมากมาย เอาจริงอย่างแกงหน่อไม้วันนี้ที่อยากจะกินเนี่ย ซึ่งก็ไม่รู้จะได้ไหมเนี่ย ถามว่าทำไม มันไม่ใช่หน่อไม้ป่าหน่อไม้นี่เป็นที่ลุงเขาปลูกไว้หลายปีแล้ว แต่ไม่ค่อยได้ขึ้นบนเขานู่นลูกนู้น ซึ่งมีแต่ชาวบ้านเขาไปเอา หน่อไม้เนี้ยไอตัวสารไซยาไนด์มันก็น้อย เรากินไปเราก็ต้องสังเกตตัวเองนะ ถ้าเป็นหน่อไม้ป่าจริงๆอ่ะ คนอีสานเรียกว่าหน่อไม้ไร่อ่ะ อันนั้นกินเข้าไปแล้วจะปวดตามเนื้อตามตัว สารไซยาไนด์มันสูง ก็เหมือนกับถ้าคนไทยเขาก็บอกว่าแพ้นั่นแหละ แต่เห็นแล้วมันก็อยากมันอยู่ในสายเลือดทำไง แต่เราก็จะกินน้อยหน่อย แต่เอาจริงเหอะ จะกินน้อยหรือกินจนอิ่ม มันก็เจ็บพอกันเวลามันปวดเนื้อปวดตัวมา ก็เลยเวลากินก็กินให้อิ่มพุงกลางไปเลย นี่เขาเรียกว่าตามใจปาก สู้กิเลสไม่ได้ ตามใจกิเลส คนเราตายเพราะกินเยอะนะ <coughs> ตายเพราะปาก ตายเพราะของกินนี่เยอะนะ เนาะ ทั้งๆที่รู้ว่าตัวเองไม่ค่อยถูกก็ยังจะกินมัน นี่ก็พอนึก พอเห็นคนอื่นกินก็อยากกินไง ลำบากเนี่ยไปยุงก็จะกัดอะไรก็จะกัด แต่ก็จะไปหานะ อย่าลืมนะครับ ก่อนจะเดินทาง ทุกครั้งอย่าประมาทลองท้องก่อน เพราะเรายังไม่ได้กินข้าวเช้า เดี๋ยวเป็นลมเป็นแล้งไปอยู่ในป่า ใครจะมาช่วย มีอะไรก็ลองท้องไปก่อน ยังไม่ทันได้แช่ข้าวเหนียว หุงข้าวไปแล้วแหละ อย่าลืมแช่ข้าวเหนียว พร้อมกันแล้วไปเลย อ้าว บาวีลืมน้ำ ที่ลืมไม่ได้เลยคือน้ำ ที่โบราณเขาบอก อย่าหวังน้ำบ่อหน้า จำไว้นะครับ เพื่อความไม่ประมาท <laughs> ไอ้ตัวเล็กนี้ไปด้วย อย่างน้อยมันช่วยชีวิตเราได้ถ้าเราหิว ไป คือทำไมต้องพร้อมขนาดนี้ อย่าลืมว่าเราอยู่คนเดียวนะครับ เกิดอะไรขึ้นเนี่ยไม่มีใครช่วยคุณได้นะ เพราะฉะนั้นแค่ไปหาหน่อไม้ก็ โอ้โห สัมภาระดูครับ ใส่ท้ายรถไปไม่ได้ลำบากหรอก บาวีจะให้ดูประตูบ้านบาวีนะ นี่ ประตูบ้านบาวี ก็เป็นไงครับ คันทรีสุดๆ อย่างน้อยมันเป็นบ่งบอกให้รู้ว่านี่อาณาเขตเรานะ ถามว่าป้องกันอะไรได้นะ ป้องกันสิ่งที่มองไม่เห็นนะได้ เพราะว่าพุทธคุณ ธรรมคุณ สังฆคุณ บุญคุณ พ่อแม่ครูบาอาจารย์ เจ้าที่เจ้าทางเขาก็จะดูแลเราในอาณาเขตเราที่เราขอท่านไว้ไง เพราะฉะนั้นเราก็มีหลักมีเขตอะไรให้เรียบร้อย ไปกันเลยพี่น้อง บาวีก็จะมีปู่ทวดนี่ เป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจ มีสติก่อนสตาร์ทอย่าลืม เปิดแอร์ก่อนนอน นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมโพธิสัตโตอคติมายะอิติภะคะวานะโมโพธิสัตโตอคติมายะอิติภะคะวานะโมโพธิสัตโตอคติมายะอิติภะคะวา นะโมโพธิสัตโตอคติมายะอิติภะคะวาสาธุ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 ลูกหลานเด้อ เป็นการเตือนให้เรามีสติทุกครั้งที่เราสตาร์ทรถอย่าประมาทนะครับ บวีเป็นคนที่ขับรถแล้วไม่ชอบเปิดเพลงอึกกระทึกเพราะอะไร เพราะเครื่องยนต์เขาไม่มีปากมีเสียงที่จะบอกเราว่าตอนนี้เขา เกิดเหตุการณ์อะไรอยู่เขาติดขัดอะไร ขับรถไปแล้วก็ต้องฟังเสียงไปด้วยครับ ไปหาหน่อไม้กับบาวีกัน อย่าลืมตามมาให้กำลังใจบาวีนะครับว่าวันนี้จะหาหน่อไม้ได้ไหม ถ้าหาหน่อไม้ไม่ได้เนี่ยวันนี้จะต้องได้กิน มันจะมีไก่ กับมีหมูอยู่ในตู้เย็นนะ เรียกว่ามันจะคลอดลูกออกมาอีกแล้ว อยู่ในช่องฟิตนะ คือไม่อยากกินนะ นะขอให้ได้หน่อไม้แล้วกัน จะแกงหน่อไม้แซ่บๆเลยพี่น้องเอ้ย ออกมาถึงถนนใหญ่แล้วนะครับ ถ้าเลี้ยวขวาออกไปนี่ก็จะออกไปถนนใหญ่อีกเส้นเมนเลย อันนี้เป็นถนนซอย ดูซ้ายดูหน้าดูหลังดีๆอ่ะไป ที่สวนมะยงชิดข้างสองข้างทางเห็นไหม นี่สวนดอกจำปาเขาดูดิ ดอกจำปาเขาไม่ใช่ต้นละบาท2 บาทนะ แปลว่าต้นหนึ่งต้นหนึ่งนี่มีหลายพันแบบแพงๆอ่ะเขาจบแม่โจ้มาเขามาทำเกษตร เมื่อก่อนจะเป็นฟาร์มนกกระจอกเทศ เห็นบ้านข้างบนนี่ไหม บ้านฤทธิ์ลือชาเห็นไหม สวยมากของเขา วิวสวยตอนนี้ฤทธิ์ลือชาเขาน่าจะป่วยอยู่ อยากกินไอติม โอ้ยมีไอติมเขามาขายข้างในนี้ด้วยเลย อันนี้ทางขึ้นวัดที่อยู่หลังบ้านผมนั่นแหละ ถ้าจะขับรถขึ้นต้องมาทางนี้ เดี๋ยวขอบาวีขับรถก่อนนะ นี่ก็มาถึงถนนอีกเส้นหนึ่งแล้วพี่น้อง มันก็จะเริ่มเล็กลงเล็กลง เฮ้ย มีผู้ใดสิอยากกินแกงหน่อไม้น้ำบาวีบ่น้อ เราก็เริ่มจะเลี้ยวเข้าป่าแล้วมันจะรกมากยิ่งขึ้นนะ สงสารรถเหมือนกันนะ <coughs> นี่แหละเหตุผลที่แบบว่า เปลี่ยนจาก Accord มาใช้คันนี้ เพราะว่าเรามาอยู่ป่าไง ไอเอาไป หลบ หลบไปสิลูก เอาไม่หลบ ไม่หลบเบอะไม่หลบเบอะไม่หลบเบอะ ไอตัวเล็กเอง โอ้โห ท่านผู้ชมทาง บุกป่าบุกดงเขาอยากกินหน่อไม้เนี่ยนะ เดี๋ยวขอบาวีขับรถก่อนนะ <coughs> โอ้ยมันจะน่ากลัวไปไหม เจอเห็ดตาบกลุ่มใหญ่ๆนี่สิเบาๆผู้ใด สิเก็บเอาเก็บเอาผู้เดียวเบิ่ง รู้จักเห็ดตาบบ่พี่น้องเห็ดตาบคือเห็ดโคนผู้ไทยเอิ้นเห็ดตาบ <laughs> เอ้ย มันชันอะเปลี่ยนเกียร์หนึ่งขึ้นไปดีกว่า โอ้ย เริ่มปีนเขาแล้วนะ นี่ชันมากเลยนะถ้าดูจากสายตา โอ้มองไม่เห็นทางเลย จะอยากกินอะไรเบอร์นั้นเนี่ย โอ้ยรถลายหมดโอ้ <laughs> มีอะไรบ้างไหมเนี่ยเอ้ยเอ้ย โอ้ย โอ้ยสงสารรถนะ โอ้ <laughs> ชื่นใจจังเลย เนี่ย ชอบไหมท่านผู้ชม ชอบบรรยากาศแบบนี้ โอ้ยโอ้โห ทำไงจะเอาได้ นั่นของอร่อย อยู่บนยอดนั่นนะ ทำไงจะเอาได้ หนูหลบร่มอยู่ตรงนั้นก่อนนะลูก แดดจัดมากเลย จะเข้าป่าแล้วนะครับ